สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับผม และทริปนี้นะครับผมญี่ปุ่น นะครับผมมีใครอยากได้อะไรไหม
ญี่ปุ่น อยากได้ญี่ปุ่น
โอเค โอเคขนมนะโอเคครับผมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ญี่ปุ่นนะครับผมและระหว่างเดินทางจะแวะที่ไหนถ่ายอะไรได้บ้างนะครับ บาย ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาถึง สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไป ข้างบนกันไป เดี๋ยวเราเช็คชื่อกันก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราไป อันนี้แฟนครับแฟนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปเช็คชื่อก่อนครับผม ไปที่ไหนครับพี่โจ
เราจะไป ที่สนามบินเซี่ยงไฮ้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปต่อเครื่องที่ไปที่ญี่ปุ่นอีกทีหนึ่ง
ครับ ผมกำลังเดินทางออกจากประเทศไทยนะครับไป สนามบินเซี่ยงไฮ้ป่ะ ปาโจกับพี่มิตรอยู่นู่นครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ไชน่าครับผมไป พี่โจก็กินแบบเดียวกันนะครับพี่โจ เรามาทานสิทธิ์เครื่องที่ สนามบินเซี่ยงไฮ้แล้วนะครับผม พี่โจเป็นไงครับหลับสบายไหมครับพี่โจ นะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อทรานสิตเปลี่ยนเครื่องกันนะครับไปนั่งรออีกประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับเราก็ถึงที่เจแปนแล้วไป คือเรามารอรถไฟนะครับเพื่อที่จะไป เปลี่ยนเครื่องอีกที่หนึ่งนะครับจากที่ตรงนี้เขาใช้รถไฟฟ้านะครับพาเราไป
เดี๋ยวนะใส่ซิมก่อน
ใส่พี่ด้วยดิ พี่ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยอะ
เออผมนึกว่ามันใช้ได้แค่ที่ญี่ปุ่น
ใช้ได้มันเปิดโรมมิ่งมาแล้วส่วนเอเชียมันใช้ได้หมดเลย
ไปครับ ครับท่านผู้ชมครับเราก็กำลังจะเดินเข้าสู่เดี๋ยวเราไปกัน ต่อเครื่องเลยครับอยู่นู่น
บินเครื่องเล็กอะ
นี่ครับ เครื่องเราอยู่ตรงนั้น โอ้ยเรานั่งตรงนี้ด้วย354 35ครับ นั่งกับสาวๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันที่เจแปนนะครับผม ท่านผู้ชมครับเราก็มาถึงแล้วครับผมสนามบินนานาชาติญี่ปุ่นนะครับ Good night บ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ยมาถึงแล้วก็สัมผัสกับอากาศก่อนเลยครับผมตอนนี้อากาศแบบชื้นๆนิดหน่อยนะฮะใช่ไหมครับพี่เอ็กซ์เย็นๆเนาะ
อากาศเย็นครับ
ครับสดชื่นหน่อยๆนะฮะ
ดีครับ
นี่คือพ่อใหญ่ลีครับ
ความใฝ่ฝันของผมมาก
ครับผมแล้วเดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมบ๊ายบายนะผู้ชม ผ่านตม.มาด้วยความยากลำบากแล้วครับผมเพราะว่าพาสปอร์ตผมน่าจะเป็นพาสปอร์ตใหม่ ครับนี่คุณแม่ครับ
ค่ะวัดสองไปกัน
ไปรถบัสกันแล้วก็ไปช้อปปิ้งครับผมบ๊ายบาย
ได้หรือว่าลงบันไดเลื่อนก็ได้
ครับผมเราออกมาจากในสนามบินของญี่ปุ่นแล้วนะครับผม เราเตรียมขึ้นรถบัสแล้วก็เรามาเจอกับอากาศนะครับตอนนี้อุณหภูมิเหมือนเปิดแอร์อยู่บ้านเลยแล้วเดี๋ยวเราขึ้นรถบัสแล้วเดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันเลยนะครับแล้วเดี๋ยว
การจัดไฟ นะครับการจัดไฟที่เขาจัดไฟต่างๆเนี้ยจะมีเป็นรูปพีระมิดเอยต่างๆเพราะแต่ละปีเขาจะมีธีมไม่เหมือนกันนะครับอันนี้แต่ว่าเวลาก็เหมือนกันว่าก็ อาจจะมีเวลาในการ
อันนี้คือ outlet นะครับ ที่มีแต่แบรนด์เนมนะครับดังๆ แล้วแวะมาช้อปปิ้งกันนะครับ เดี๋ยวไปกินข้าวกันละ bye เราก็มาช้อปปิ้งกันนะครับของแบรนด์เนมนะครับผมแต่ว่าเรายังไม่เจอสินค้าที่เรา เจอเลยครับ นี่เราจะไปไหนกันครับคุณปุ๋ย เนื้อย่าง 5A เขาบอกอยู่โอเคนะครับผมอยู่แถวปทุมครับตอนนี้ นี่ครับชื่อร้าน เฮ้ยข้างบนเครื่องบินเจ็ตครับผม
เปล่าหรอกเพราะว่าเอาไว้ลงย้อนหลัง <laughs> ตอนนี้ยังไม่ได้ลงเลยตั้งแต่เช้าที่อยู่
เอาเหรอ นี่ครับชื่อร้านครับผม
ทากาชิมะเอ้าเป็น พี่ตู่ไม่กินเนื้อเหรอ
เนื้อ มื้อแรกนะครับ เซตผมจะเป็นเนื้อนะครับนี่ครับ โอ้ แล้วก็เป็นชุดน้ำซุปครับ นี่ก็น่าจะเป็นข้าวโอ้ไม่ใช่บะหมี่ ทั่วเปล่านี่ข้าว ไม่ใช่ของหวาน แล้วก็ส้มครับผม ในเซตก็จะประมาณนี้นะครับถูกหรือยังก็ไม่รู้แต่ผมลุยแล้วนี่ มีไก่ปะหน้าด้วย เดี๋ยวลองถั่วงอกก่อนนะครับ เราก็มา ถึงโรงแรมในคืนแรกแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูห้องกันว่าห้องเราจะเป็นอย่างไร ก็บอกว่าจะเข้ามารีวิวห้อง นี่ครับมี television นะครับผม ถ้าผมเห็นที่เที่ยวแล้วพี่โจ เดี๋ยวลงไปแล้วผมขอล้างมือได้ครับอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินเที่ยวราตรีกันนะครับผม ไป อันนี้เรากำลังเดินข้าม
หัวอีกแล้วคุยคนเดียวอีกแล้ว
ทาง ม้าลาย
โอ้แม่คุยคนเดียวอีกแล้ว ใช่ปะเนี่ย